สวีดัสสวัสดีผู้ชมนะคะ อยู่ยุยในเกม Harvest Moon For Girl ใน part ที่ ยี่สิบเก้า แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม เมษายนนะ วันสงกรานต์แล้วก็เป็นวันปีใหม่ไทยด้วยก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆคนกันด้วยนะคะ รู้สึกว่าไข่จะฟักนะ ไปดูกันหน่อย นี่ไงไข่ของโปบริจาก part ที่แล้วนะคะ อันนี้เราให้เราเนี่ยตั้งชื่อ ตั้งชื่อว่าโปปุริ เออ นะ เดี๋ยวนะ แล้วมันเป็นภาษา ภาษาญี่ปุ่น what เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยต้องดู part ที่แล้วใช่ไหมมันมีไอ้นี่ เราก็ตั้งไป เป็นโปปริโอเค นางจะมาหรือเปล่า ไม่รู้แหละตั้งไปแล้ว เรียบร้อย เสียงเกมจะดังเกินไปไหมขออนุญาตปรับสักครู่นะคะ แล้วเราเปิดตู้เย็นเพื่อ เอ้ยแต่ไม่ได้ยินเสียงเกมเลยนะ เออ ยังได้ยินอยู่ วันนี้วันที่สิบสี่เป็นวันวาเลนไทน์ part ที่แล้วเราบอกว่าอะไรนะ คือว่าถ้าเจฟเนี่ย ไม่เอาช็อกโกแลตมาขายให้เราเราจะเอาเห็ดมรณะไปให้เขานะคะ เห็ดพิษ เห็ดสีแดงอะตายไปซะนะ เป็นคนขายของภาษาอะไรทำไมไม่มีช็อกโกแลตมาขาย เราต้องวางยาเขา ไหนๆก็ป่วยอยู่แล้วด้วย นี่ฆ่าคนทางอ้อมใช่ไหมเราดูพรุ่งนี้ว่าโปปริจะมาหรือเปล่านะ เราเอาไข่นางไปแช่ไว้ตั้งหลายวัน ไม่รู้จะทำสำเร็จหรือเปล่า โห มันนอนกองอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันขัดลำบาก เนี่ยมันติดตัวเดิม เดินไป ออกไป นี่โหโห เดินออกไปอีก ลำบากมากในการเลี้ยงสัตว์เนี่ย ฉันไม่ขัดเธอแล้ว ตัวนี้เลขอะไร หนึ่ง สองนอนอยู่นี่ โอเค ดีมาก ขยับกันไป ให้มันได้อย่างงี้สิ ดูดนมหน่อย รดน้ำพืชผักของเรา เสียวพายุเข้ามากเลยอะ กลัวมันหายไปอะ เรือนกระจกแสนรักของข้า แพงมาก เอา แดกไปซะงั้น วอตหิวเหรอ เพิ่งจะกินอาหารมาแท้ๆ กดผิดไม่เล่นนาน หลายวันอยู่ โอ้ย น้ำหมด กลัวสับปะรดจะหาย นารุ รักษาเรือนกระจกไว้ให้ดีนะ โอ้โอ้ติดติด โปปลีฟักออกมาแล้ว โอเค เราฟักไข่ได้แล้วมั้ง ฟักไป ฟักไป โอเค ลูกเจี๊ยบไม่ต้องให้อาหาร สบาย รอมันโต อุ๊ย ไอ้นั่นเสร็จแล้ว ตังเราพอแล้วมั้ง ลืมทำมายองเนสเลย สองหมื่น โอเค ตังเราพอแล้ว เอาไปเราไปทำต่อไปเป็น น่าจะเป็นชีสนะ เราไปให้ไซบาระทำเครื่องมือหน่อยดีกว่า เอาแร่ไปให้เกรย์ด้วย เฮ้ย อันนี้แผ่นไอ้นี่ ศิลาจารึก รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นแผ่นตำราอาหารนะ ขุดได้จากในเหมืองนะคะ โอเค วันนี้วันอะไร อย่าบอกว่าวันพฤหัส วันนี้วันศุกร์ทำได้ วันพฤหัสร้านจะปิด แล้วเราก็ต้องมานั่งรอหนุ่ม อืม จะทำอะไรรอดี ตัดไม้ไหม โอเค ไปตัดไม้รอก็ได้นะคะ รอนมนม เอ๊ะตกหรือจะตกปลา โอเคตกปลาแล้วกัน เอ๋ แต่กระเป๋าเราเต็ม ถ้าตกได้ขยะทีก็ต้องวิ่งกลับบ้านอีก ไปทิ้งในบ้าน ตัดเข้าไป ไม่อยากจะคัดคลิปมากๆนะคะกลัวจะรำคาญกัน โอเค ไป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  วิ่งไปรอเลยแล้วกัน หรือว่าจะเดินค่อยๆเดิน รอเวลาตั้งสิบโมงเนี่ย บาทหลวง อ้าวบาทหลวงเข้าได้ตั้งแต่เก้าโมงเลยเหรอ บาทหลวง เอออะไรอะ อืม วันนี้ช็อกโกแลตจะมาขายหรือเปล่าคะ คุณบาทหลวง
เออฉันว่าน่าจะมานะวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์พอดีเลย เธอลองไปดูที่ร้านแล้วกันนะ ฉันว่าเจฟน่าจะเอามาแหละ
ตกลงยังไงกันแน่คะ
อืมต้องเอามาเฮ้ยหรือเปล่านะฉันก็ไม่แน่ใจ
นี่ตกลงคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย ยาวจัง โอ้ยวันนี้ฉันลืมซักกางเกงในมันเกี่ยวอะไรกันวะ เฮ้ยจบยัง What อ้าวเป็นอะไร ฉันฟังนายเล่านี่ฉันเหนื่อยแทนเลย หลายสีหน้าเหลือเกิน ฉันอุตส่าห์ถามแค่เรื่องช็อกโกแลตนี่นายเล่าไปถึงกางเกงในถุย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เออเรามาเป็นอะไรเนี่ยเป็นเจ้าที่เหรอ เข้าไปสิงได้ไหม <laughs> มันเกี่ยวอะไรกันวะ เร็วๆดิ ออกมา เข้าไป ช็อกโกแลตอ้าว what what ทำไมไม่มี เฮ้ยเจฟ ช็อกโกแลตอะ นายไม่ต้องมาอ้างปวดท้องเลย ช็อกโกแลตฉัน โอ้ยฉันปวดท้องพาฉันไปหาหมอที ไม่ใช่ ช็อกโกแลตไหนล่ะ หรือว่าตัวเกมมันบั๊กวะ วอส ปวดท้องใช่ไหมเจฟ เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรอก่อนฉันจะไปเอายาที่บ้านมาให้ กินแล้วหายจริงๆด้วย หายไปจากโลกนี้เลยแหละ รอก่อนนะ เดี๋ยวฉันแวะหาหนุ่มก่อน ทำไมอ่ะ ฉันอยากได้ช็อกโกแลตอ่ะ โอ้ย เอาไป สีเหลืองและหน้ายังเอ๋อเหมือนเดิมเลย ไม่เปลี่ยนบทพูดหน่อยเหรอ อ๋อ ใช่ จะให้เปลี่ยนบทพูดนี่ต้องเจอเหตุการณ์ความรักนะคะ ใช่ปะละ อันนี้เปล่าเนี่ย หรือว่าอันนี้จำไม่ได้ละ อันนี้อะ โอเค ถูกต้อง ห้าวัน เธอมารับของได้เลย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฉันจะเอา ยาไปให้เจฟก่อน รู้สึกว่าเจฟไส้ติ่งจะ แดกนะคะ เจฟเป็นไส้ติ่ง ไม่ต้องพาไปหาคุณหมอหรอคะ เดี๋ยวยุยจะรักษาให้เอง โทษฐานไม่เอาช็อกโกแลตมาให้ หรือว่าปีแรกไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอก ต้องมีดิ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ซื้อมาจากการแทงม้า นี่ไง เดี๋ยวเราจะห่อของขวัญให้เขาด้วยนะคะ ถือว่าเป็นยาที่แบบว่า กินแล้วอายุวัฒนะนะ ร่างกายแข็งแรง ฉันมาแล้วเจฟอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ ฉันเอายามาให้นายแล้ว ของขวัญให้ด้วย นี่ค่ะ โอ้โห นี่รับไปแล้ว ขอบใจมากยาสมุนไพรชั้นเลิศ แล้วเราก็ไปหาคุณหมอ เอาดอกไม้ไปให้เขานะคะ คลิป นายยังไม่หายอีกเหรอ อ่ะ ของเยี่ยม อ่ะ รับไม่ได้ด้วย โห ฉันอุตส่าห์เอาของเยี่ยมมาให้ หมอเวลายิ้มแม่งหล่อว่ะ เมื่อไหร่หัวใจจะเปลี่ยนสีสักทีล่ะคะคุณหมอ โอเค เราสบายใจแล้ว เราเอายามารักษาเจฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับไปนอนอย่างสบายใจ โอเค กลับบ้านนอนกันเลย ฉันอุตส่าห์หวังช็อกโกแลต หรือว่าจะเป็นตัวเกมนะ ตัวเกมน่าจะมีปัญหานะคะ รู้สึกว่ามันจะมีตรงที่แบบมันบักๆนะ กระพริบกระพริบตอนรดน้ำจาก part แล้วแล้วที่แล้วใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก็มี เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันกระพริบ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 อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย หรือมันเป็นพลังงานบางอย่าง อันนี้ยุยก็ไม่แน่ใจนะคะ โอเค ช่างมันเถอะ นอน วันนี้วันเสาร์เราสั่งเครื่องครัว หิมะก็ตกทุกวันเลย โอ้ย อันนี้น่าจะเป็นผล power berry นะคะ จะได้ตอนเราสั่ง ไอ้นี่มาแล้วนะ เขาเรียกว่าเครื่องปรุงอ่ะ ใช่ใช่ ต่อจากเครื่องปรุงนะคะ ความสวยฉันเพิ่มขึ้นบ้างไหมเนี่ย ห้าดวงเท่าเดิม What ช่างเหอะปะ เฮ้ย โปปลีมาด้วยเหรอ เย่ยังไงก็ทำได้นะคะ โอเค ไข่ฉันฟักแล้วใช่ไหม ใช่ใช่ เธอตั้งชื่อมันว่าอะไรเหรอ ฉันตั้งชื่อว่าป๊อปปลีน่ะ ขอบใจมากเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก โอเค ค่ามิตรภาพของโปปลีก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แกะหาย What มันจะหายไปไหนแล้วมันก็อยู่ในนี้แหละโอ้ยขน ขนขึ้นแล้ว แล้วทำไมต้องเป็นยืนทับกันด้วยฟะ รู้ไหมว่าคนขัดมันลำบาก เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ดีมาก ตัดขนก่อนแล้วค่อยดูดนม ชับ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  โอ้ เริ่มใหญ่แล้ว ไหนๆก็เดินมาทางนี้แล้วก็ ดูดเข้าไป งี้เราก็ต้องรอสั่งเครื่องครัวอีกแล้ว ไม่อยากรอเลยอะ รดน้ำรดน้ำ โอ้ย นิ้วนี่พันกันเลย นารุ ว้าว โตแล้ว มีเงินแล้วค่ะ เยี่ยมเลย ไม่ต้องไปขุดเหมืองแล้ว ขี้เกียจ เฉาะเข้าไป เดี๋ยวเก็บข้างในไม่ได้ ขี้เกียจจ้างคนแคะมา เก็บเคียวก่อนนะคะ อันตราย เดี๋ยวเผลอฟันไปนี่ร้องไห้เลยอะ น้ำตาไหล เก็บ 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 วันนี้แซกมานี่ยิ้มหน้าบานแน่ โอ้ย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  เกือบไปแล้วมั้ยล่ะ ใจหายแวบเลย เต็มเต็มเต็ม เก็บเก็บเก็บ โดดดิ กดตัวผิดนี่หว่าก็ว่าทำไมมันไม่โดดวะ ไปแล้วนะลูก เฝ้าให้ดีนะ วันนี้แวะจีบลิกด้วยดีกว่า ไหนๆก็ต้องรอเวลาให้ถึง สิบโมงอยู่แล้วนี่นะ เอ๊ะวันนี้ลิกแอบไปหาคาเรนแน่เลยวันนี้หิมะไม่ตก เราเข้าเอาของไป ให้หนุ่มๆ เอาไปให้คุณหมอนะคะ เห็ดพิษ เกรนี่กว่าจะออกมาน่าจะ ให้เท่าเทียมมากอะ คุณหมอทั้งดอกไม้ทั้งเห็ด ลิกไข่ฟองเดียว จบ วิ่งไปหาริก ที่ข้างซูเปอร์มาร์เก็ต เขาชอบมาจูจีกับคาเรนจัง ไป นี่ไง ยืนแทนคาเรนแป๊บ คาเรนจะออกมาไหมเนี่ย ยืนไปก้างขวางคอนะคะ มาจริงด้วย ขอโทษทีฉันคุยกับลิกก่อน เธอไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง ดิกหน้านายก็ยังเอิ่ม เอาไปรางวัลปลอบใจ เออคาเรนไม่รับรักฉันเลยอ่ะไม่เป็นไรมาอยู่กับฉันนะ เอิ่ม รอคุณหมอ คุณหมอ เราเป็นนี่เราเป็นคู่กับลิก ใช่เหรอยังไม่เลือกเลย พูดไปงั้นแหละ เราสองสามคนนะคะ <laughs> เธอจะมาขัดขวางความรักของเธอ ฉันไม่ยอมหรอก หนุ่มๆในเมืองนี้ต้องเป็นของฉัน ออกแนวเลยานะคะตัวร้าย บ้าเหรอฉันไม่ร้ายเท่าเลยาหรอกร้ายเป็นยังไงฉันร้ายไม่เป็น ฉันแค่จะขัดขวางความรัก ลิกเมื่อกี้นายหอมแก้มฉันใช่ไหมเนี่ย ช่างเถอะไปเราเข้าหาคุณหมอเถอะเล่นมามากพอละ ฆ่าเวลาซะไอ้นี่เลย โอ๊ยโอ๊ยหมอ คืออยากจะถามว่าคุณหมอนั่งหรือคุณหมอยืนคะเนี่ย ไปไปไป เออช่วยตรวจ ภายในหน่อยค่ะ เอาของมาให้ทุกวันนี่ยังคิดตังค์อีกเหรอ ใจร้ายจังเลย ไปแล้ว ฉันไม่คุยกับเธอหรอกแมรี่ เอ้ยไม่ใช่แมรี่ดิแมรี่มันอยู่ห้องสมุดบ้าเหรออันนี้มันเอรี่เอรี่ เอรี่เอรี่นั่นแหละ บอกแมรี่เฉยเลยบ้า เฮ้ยไม่มีตังสั่งเครื่องครัว What No Oh my god ช่างเถอะอันนี้ผลเบอร์รี่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะคะ เอาไว้ครั้งหน้ามันก็จะวนมาถ้าเป็นแบบเครื่องครัวแบบอะไรเงี้ย อันนี้ซีเรียสหน่อย เฟลเลยอะ ไปนอนเถอะ ลืมไปเลย เพราะตังเราไม่มีนะคะ นอนนอนนอน ฟังเพลงในเกมฤดูหนาวแล้วรู้สึกง่วง ถ้าสับปะรดโตเมื่อวานก็ยังมีเงินไปนี่อยู่หรอกนะ นอนค่ะนอน เสียดายช็อกโกแลตว่า วันนี้วันที่สิบหก จะว่าไปมันเลยวันเกิดเรามาแล้วนี่หว่า เราเกิดสิบหกใบไม้ร่วงอ่ะ เดี๋ยวตรวจดูซองจดหมายหน่อยสิ ว่ามีอะไรไหม ใครอวยพรวันเกิดให้เรามั่งนะคะ แต่เราก็อ่านไม่ออก สามคน บ้าเหรอ ไม่น้อยจัง อาจจะไม่ได้ส่งมาแบบอวยพรวันเกิดเราก็ได้นะคะ นารุ ฉันอยู่นี่ เธอโดดไปไหนเนี่ย โห ยังเป็นหมาโง่เหมือนเดิม โดดจนเจอนะ สองหมื่นเลยอะ รวยกันเลยทีเดียว ไปทำปศุสัตว์เราดีกว่า น้องม้า จะว่าไปหัวใจมันก็เต็มแล้วนะ ขาดขาดไปเถอะ อืม เข้าไป เจฟน่าจะหายดีแล้วนะคะ จากที่เราเอาวัตถุดิบปรุงยาไปให้เขา ไม่ยอมเอาช็อกโกแลตมาให้อ่ะ โอ๊ยหลบหน่อย น้องแกะน้อย ไปจ้างคนแคะมาดูแลสัตว์ได้ไหมเนี่ย ชอบเดินยัวเยีย ใจจ้า ฉันมาแล้วจ้ะ โอ้ยโอ้ย อุ้ยลืม เอาไข่ไปใส่มายองเนสอีกแล้ว วอตลืมตลอด ตกปลาดีไหม หกโมง โอเค แวะไปขุดเหมืองหน่อยละกัน คลิปมันจะนานเกินไปหรือเปล่า นานสิ ไว้ขุดไอ้นี่แล้วกัน ไปขุดหลังไมค์นะคะ เออ เราไม่ได้จะนอนนี่หว่า เราเข้ามาทำไมเนี่ย บอกไปขุดหลังไมค์ งั้นก็คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แค้นเจฟมากเลยเนี่ย คลิปเนี้ยไม่ยอมเอาช็อกโกแลตมาให้เราอ่ะ โอเค งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะคะ บ๊ายบาย